รีวิวเจ้าสตาเลียน Max สองร้อยห้าสิบซีซีนะครับ คู่ใจ อ่า ใช้งานมาแล้วนะครับ สามปี สภาพยังเดิมๆเลยนะครับ ถ่ายให้ดูนะครับ รอบคันก่อน สภาพเดิมๆเลยนะครับ เจ้าสตาเลียน Max สองร้อยห้าสิบซีซีนะครับ ราคาเงินสดนะครับ เจ็ดหมื่นสี่พัน แต่ผ่อนไปแล้วก็ตก แสนสองหมื่นนะครับ ดูข้างหลัง รถคลาสสิกนะครับ สปอร์ตคลาสสิก ฝีมือคนไทยนะครับ แบรนด์คนไทยนะครับ ประกอบเอง รถคลาสสิกนะครับ ใส่กระจก by hand นะครับ กระจก by hand สวยงามมากครับ